ครับ สี่สิบหก สตางค์ มีผลตั้งแต่ ภาคเรียนปีหนึ่ง ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอ้ผ่านมาเลยตัวนี้เอา เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ นายคารม พลพรกลางเพิ่นเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเพิ่นวางสิครับคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอทบทวนมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเรื่อง ขออนุมัติปรับเพิ่มราคากลางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมโครงการอาหารเสริมวงเล็บนมของโรงเรียนนะครับ เพื่อขออนุมัติปรับเพิ่มราคากลางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมโครงการอาหารเสริม นมโรงเรียนเพิ่มขึ้นถุงละหรือกล่องละ สี่สิบหก สตางค์ครับ ศูนย์จุดสี่หก บาทครับโดยให้มีผลตั้งแต่ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ซึ่งการปรับราคาซื้อ น้ำนมโคตามประกาศดังกล่าวครับเนื่องจากมีการปรับเพิ่มราคากลาง รับซื้อน้ำนมโคขึ้นในกิโลกรัมละ สองบาทยี่สิบห้าสตางค์มันก็เลยส่งผลให้ต้นทุนการผลิตนมโรงเรียนเพิ่มขึ้นถุงละหรือกล่องละ ครับสี่สิบหกสตางค์โดยคณะกรรมการอาหารนม เพื่อเด็กและก็เยาวชนมีมติเห็นชอบในการปรับราคากลาง ของนมโรงเรียนดังกล่าวแล้ว ครับทั้งนี้หากมีการปรับเพิ่มราคากลางครับเป็นราคากลางเนาะนมโรงเรียนดังกล่าวจะส่งผลให้หน่วยงานที่รับผิดชอบในการจัดซื้อนมโรงเรียน ครับเป็นต้นว่ากรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนกับกรุงเทพมหานครเมืองพัทยาจะต้องได้รับการอุดหนุนงบประมาณเพิ่มเติมทั้งสิ้นโอ้บ่แม่นหน่อยเลยครับนี่ เจ็ดร้อยกว่าล้านครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้าน หัวกลมๆนะครับเพื่อจัดซื้อนมโรงเรียนสำหรับเด็กน้อยนักเรียนจำนวน หกล้านห้าแสนสองร้อยเก้าสิบแปดคนกับลูกหลานเฮาทั้งนั้นแหละครับเป็นเวลาสองร้อยหกสิบมื้อ ครับบ่พอปีนะครับเงินใส่ใจมากมายก่ายกอง โดยหน่วยงานที่มีงบประมาณบ่พอเพียงครับก็จะขอรับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งบกลางนะครับรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อฉุกเฉินกรณี จำเป็น ครับเรื่องนมนี่สำคัญนะครับเพราะว่า ครับเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อลูกหลานเยาวชนเฮา ครับแต่ว่าบางเทื่อหมอก็เตือนว่ากินนมงัวเฮาบ่แม่นสัตว์เฮาสิไปกินนมงัวจังได๋ แม่นบ่ครับก็เลยเฮ็ดว่าจักสิกินนมไผบัดจักสิกินนมหยังบัดนมงัวก็บ่ให้กินนมแพะนมแบะก็แพงเด้ครับขวดนึง แปดสิบ เก้าสิบบาทนมแพะนี่ แล้วเฮาก็บ่เคยชินครับเฮาก็เคยกินแต่นมงัวกล่องละสิบบาทยี่สิบบาท เออผสมรสนั่นรสนี่ช็อกโกแลตกาแฟบ่ครับบัดนี้ว่ากินนมงัวเข้าไปแล้วครับมันจะเฮ็ดให้ย่อย